คุณต้องการที่จะยอมแพ้ต่อความรักมากกว่าสิ่งอื่นใดในโลก สุขภาพเงินการแสดงออกความสัมพันธ์และทรัพย์สินที่คุณต้องการล้วนเป็นที่ต้องการ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณจะได้สัมผัสกับความรักเมื่อคุณมีมัน คุณจะรู้สึกดีขึ้นเมื่อได้รถใหม่ที่ปลอดภัย คุณจะรู้สึกรักมากขึ้นในบ้านที่ทำให้คุณพอใจ คุณจะรู้สึกคู่ควรกับความรักมากขึ้นและเปิดกว้างมากขึ้นเมื่อคู่สมรส ลูกหรือคู่ครองใหม่ของคุณส่องแสงสว่างมาที่คุณ คุณจะรู้สึกรักได้มากขึ้นเมื่อคุณรู้สึกดีกับร่างกาย คุณมาบนโลกนี้เพื่อเล่นสร้างความรักและสัมผัสความรักในรูปแบบต่างๆที่สวยงาม อย่างไรก็ตามคุณสามารถสัมผัสประสบการณ์ความรักได้ที่นี่ ตอนนี้และทุกช่วงเวลาณจุดใดในชีวิตของคุณในทุกลมหายใจคุณสามารถเปิดรับความรักอันเป็นนิรันดร์และไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งอยู่ภายในสิ่งสร้างทั้งมวล ขณะที่คุณทำเช่นนั้นคุณจะเปิดใจรับสิ่งอัศจรรย์คุณเปิดรับทุกสิ่งที่สวยงามคุณเปิดรับพระคุณคำแนะนำและความดีที่มีอยู่มากมาย The Angel